ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะ ก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมือสองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆที่ชมกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันนะเวลา 18:30 น.นะวันนี้นะครับเป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะที่ FC จากบุรีรัมย์นะครับ ส่งมาให้ในไลน์นะครับ ก็ให้มาลงรีวิวขายในช่องให้หน่อยนะครับเขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเขาส่งมาให้ในไลน์นะก็ ไปดูรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็คันนี้เป็นป้ายจังหวัดสุรินทร์นะครับบท5386นะครับ สีแดงนะคันนี้นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะ ก็ ส่งมาให้ในไลน์นะครับ เดี๋ยวมาดูภาษีนิดนึงนะ2565นะเนี่ยครับบท35386จังหวัดสุรินทร์นะครับป้ายทะเบียนนะ นี่ครับเป็นรถปี2537นะเครื่อง2005ดีเซลนะครับคันนี้ สีแดงนะครับนี่นะ มาดูรถกันก่อนได้นะครับอันนี้ลุงเขาถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งในไลน์มาให้เนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ถ้าอยากจะให้ผมรีวิวขายรถ แบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาในไลน์ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะที่มาไม่ได้นะครับ ก็ส่งมาเป็นวิดีโอแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาลงขายในช่องอีกช่องทางนึงนะครับ เหมือนเป็นสื่อกลางในการขายรถนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับนี่นะ หรือใครอยู่ใกล้ๆจะไปดูรถก่อนได้นะเพราะว่าผมก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆคนที่ดูรถนะครับ จะซื้อรถเนี่ย ให้ไปดูรถตัวจริงก่อนที่จะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปะเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปนะ ก็ที่ถ่ายมาก็นี่นะครับ ถ่ายมาครบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในเครื่องนะครับอันนี้เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนเนาะ สีดีเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอไว้นะครับ เวลามีรถมาใหม่ๆ จะได้ทันเนาะ บางคนมาดูรถขายไปแล้วนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ รถคันนี้ใช้งานได้นะครับ เจ้าของรถเขาแจ้งมาว่าเขาใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่นะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วย1เส้นนะครับ ผมก็บอกไปว่าให้ถ่ายจุดไหนบ้างจุดไหนบ้างนะครับ ลุงเขาก็ถ่ายตามที่ผมบอกแล้วก็ส่งมาในไลน์นะเดี๋ยวมาสตาร์ทนะครับนี่นะ สตาร์ท ใช้ได้นะทีเดียวนะครับ ก็สำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับ ถ้าอยากจะขายรถนะก็แบบนี้ให้ส่งมาในไลน์ผมจะแปะลิงก์ สำหรับใครที่จะส่งมาก็ให้คลิกเข้าลิงก์มาเลยนะ ก็เดี๋ยวดูภายใน เนาะก็ระบบไฟต่างๆนะครับใช้ได้ครบนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูเครื่องยนต์กันด้วยนะ นี่นะครับก็เครื่องยนต์นะครับ พยายาม ถ่ายแบบที่ผมถ่ายเลยนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหรือว่า เครื่องยนต์นะครับ ดูน้ำมันเครื่องนะผมเคยก็ ถ่ายแต่แบบที่ผมถ่ายมาเลยนะครับ ให้ดูกันแบบจ่าๆเลยครับ ไม่มีกั๊กครับ ถ้าอยากจะลงในช่องนะครับ ก็ เน้นให้แบบบริสุทธิ์ใจนะไปถ่ายกันแบบละเอียดละเอียดเลยครับอันนี้นะครับก็เปิดไว้ที่ 89,000 นะ 89,000 นะครับสำหรับใครสนใจก็โทรไปคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ